ครับวันนี้ก็มาไปดูต้นไม้ด่างด่างของแท้เลยแล้วนี่อ่ะ
ดังจริงไหม
ด่างจริง100%
เน่ไหม
ไม่ขี้โม้ไม่ต้องบ่นนะได้เลยมาดู
เน่ไหม
ครับไม่ยอมซื้อเลยนี่ข้อจริงเลย
ถ่าซี่ไหมน้อง
ไม่ท่ามตามมาแน่
เน่นะ
ไปดูกันเลยนะครับ
ถ่าซี่ไหมพี่
มาครับ
มาตามมา นี่
นี่ครับอุ้ยครับทุกคนครับ เฮ้ย
นี่อ่ะ
ไม้ด่างของไทยเลยนะครับทุกคนครับอุ้ยครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับมันคือต้นอะไรน้องนี่
มือต้นไร
นี่ครับทุกคนครับอุ้ย ของต้นไม้นี่เป็นของบางข้างบ้านนะครับ น้อง
ตอนนี้เราซื้อ
ด่างอันนี้
ของแท้เลยนี่
ทุกคนนะครับนี่ด่างของแท้นะครับทุกคนครับอู้ครับทุกคนครับ ของจริงนะครับสวยงามมากนะครับลายก็สวยงามมากนะครับทุกคนครับสีขาวเลยก็สีเขียวนะครับแต่ว่าเราจำเชื้อมานะครับว่าเป็นต้นเลยนะครับทุกคนครับ
ต้นค้าไหม
ต้นได้เนาะ
ค้า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ค่ะ
ข้าไม่เอาเดี๋ยวก็
ค้า
ใช่
ค้าเออ
ไอตัวนี้มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ต้นมันจะเป็นสีแดงนะครับ
ต่าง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 เอาตันดูยอมที่
สีแดงนะครับทุกคนครับไม่รู้น้อง
ค้านี้คือ
ไม่ยอมที่นะ
สวยนะครับทุกคนครับ
ช่วยจ้ะ
อยู่ที่เราใบเที่ยวมากเลย
สวยไหมน้อง
ช่วย
เนี่ยนี่พอเห็นใบเที่ยวเนี่ย
สวยนะ นี่ครับ ด่างสวยนะครับ
นี่จับอันนี้